มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สิ้นแล้วพระนางสุจันทรี วัย 91 ปี เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะคะ เพจ Facebook เชียงใหม่ที่คุณไม่เคยเห็นรายงานการเสียชีวิตของพระนางสุจันทรี มหาเทวีสีป้อ ซึ่งเป็นมหาเทวีองค์สุดท้ายแห่งเมืองสีป้อ รัฐฉาน ประเทศพม่า โดยอ้างว่าพระนางสุจันทรีฉายาของเจ้าจาแสง เจ้าฟ้าแห่งเมืองสีป้อในรัฐฉาน ถึงแก่กรรมที่บ้านพักในสหรัฐอเมริกา อายุ 91 ปี โดยวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ญาติมิตรในไทย จะจัดงานทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่วัดป่าเป้า ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เวลา 9:30 น.พระนางสุจันทรีหรือว่าอิงเงตำนานมหาเทวีชาวต่างชาติของรัฐฉานได้สิ้นแล้วในวัย 91 ปี หญิงออสเตรเลียผู้สร้างตำนานรักข้ามแดนกับเจ้าฟ้าจ่าแสง เจ้าฟ้าแห่งเมืองสีป้อของรัฐฉานไทยใหญ่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ